เพื่อนๆในเน็ตเองมันอยู่กับเกม Battle Cat ครับผมก็จะมาเล่น Battle Cat ครับ อันนี้นี่มา ข้อจำกัดอะไรเฮ้ยยังไม่ได้ดู อ๋อไอหนึ่งตัวไอ power หนึ่งตัวแน่เลย สองตัว พวกนี้เสกไม้พายไปดีกว่า แล้วคือมันเสกไม่ได้เพราะพวกนี้ไม่ตาย แต่ก็น่าจะชนะแล้วแหละ ไม่ต้องไปเล่นนะครับเชื่อผมนะมันเป็นแบบตั้ง100 energy แล้วนะเมื่อกี้ที่ผมเสียไป แต่แทบจะเล่นอะไรไม่ได้แต่แทบจะแต่มันมีแค่นี้ กูกูวูตูตู อู อู กูกูอู อู อู กู กู ว้าวได้EXP 15,000ว้าวคุ้มมากเลย เฮ้ย สอนปีใหม่ อันนี้ไปแล้ว การต่อสู้ท้าทาย มา แล้วเพลงแบบสุดเอฟเฟกต์ จะเสกไม่ค่อยเยอะนะมันจะมีหมีดำมา จิงโจ้จะออกมาเป็นขโยงแล้วพอเราฆ่าไปเรื่อย ต้องเก็บเอาไว้สำหรับตัวพาย ไปจัดบ้าน ยังไม่มาอีกเหรอ หมีดำก็คือมันจะแพ้เลเซอร์นะครับแต่ คือถ้าเกิดมันโดนพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเกิดมันโดนแบบ wave อะเขาเรียกว่า wave ถ้าเกิดมันโดน wave มันก็จะตายเลยนะครับพวกหมี แค่หมีดำนะ แล้วแคนการูไม่มาสักทีเฮ้ย คงต้องเสกแมวไปเรื่อยๆ พอมั้ง มาแล้วมาแล้วเนี่ย เห็นไหมมันจะออกมาเป็นขโยงเลย เฮ้ยอันนี้มันสูงสุดแล้วนี่ เสกไปเรื่อยๆปานมัน ไอตัว 4,500 ไม่ต้องไปเสกนะครับเพราะมันแบบไม่มีประโยชน์ พอหมีดำมามันจะหายไปเลยเนาะ ไป อยู่ในฝูงแมวอยู่ในฝูงแมวไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว เก็บเสกเสกเสก ไอพวกไอ้นี่ไร้ประโยชน์มันทำอะไรไม่ได้ครับไร้ประโยชน์ นี่โอเค เฮ้ยเสกตัวผิดผมน่าจะเก็บไอ้อันนี้ไว้อะน่าจะเก็บไอ้อันนี้ไว้ อะไร ก็เสกไอ้พวกตัวเล็กตัวน้อย เพราะเดี๋ยว wave ผีบอสมันก็จะมาแล้วไงไอ้ wave นั้นอะ Wave is coming คืออันนี้มันยิงได้แต่บ้านนะ เท่าไหร่นะ เฮ้ยโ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 ย เกือบตาย มัวแต่มองเฮดมัวแต่มองแดงไอแดงอยู่ อุ้ยโอ้โหตรงนี้เก็บได้เยอะมาก มันจะมาอีกรอบนึงนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ชะล่าใจโอ้ย เราอูเวอร์ตัวอื่นเกิดมา เพราะตัวนี้เกิดง่ายสุดเลยนะเพราะแต่มันแบบ ขยะสุด ที่จริงอันนี้ผมยื้อเวลานะเพราะเดี๋ยว เพราะมันก็มีแต่ด่านนี้ที่ผมเล่นได้ด่านอื่นด่านนู้นมันเปลืองมันแบบเป็น100 energy แต่มันก็แบบ สวย ไป นินจาคือต้องเคลียร์ทางนะครับนินจาเน้นเคลียร์ทางนะครับพวกตัวเล็กๆนินจาเน้นเคลียร์ ไม้พายเน้นดามคือบางตัวที่มัน ไอพวก over อะ บางตัวที่มันแบบตีช้า damage มันอาจจะแรงนะครับ เสียแค่นี้พอละ เดี๋ยวดูเลือดบ้านมัน หมีตบทีเดียวได้เป็นหมื่นอ่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไม่ทันแล้วมันต้องใช้ 4,500 แล้ว มันไม่งั้นมันก็ตายแล้ว แล้วคือยิงออกไปไม่ได้แล้วคือมันมีหมีอีกมันมีหมีอีกตัวหนึ่ง ใช่มันมีหมีอีกตัวหนึ่งผมเลยไม่เสกออกไปแล้ว หลุดเกด้าว อ๋อตัวนี้มัน stun red ด้วยครับ โอเคไอตัวนี้มันเทพนะผมจะเสกแค่ตัวเดียวพอ มันฆ่าหมีได้ด้วยนะครั้งหนึ่งมันฆ่าหมีได้หลายครั้งเลยเพราะมัน เป็น wave ดีเป็น wave มันจะได้เคลียร์ เป็น wave มันเคลียร์ได้ไกลเลยนะดูรอเป็น wave ก่อน ไม่น่าเป็น wave ทัน เป็น wave นี่มันยิง wave เดียว wave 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 แต่มันต้องจังหวะพอดีนะเวลาหมีมา ต้องยิงเป็น wave พอดีถึงจะรอด ตัวฝั่งเรามันจะตายเพราะไอ หัวนะหัวกะโหลกนะครับ นั่นน่ะเห็นไหมเมื่อกี้ wave โอ้เวน ไม่ได้เสกไม้พายเพิ่มเพราะว่ามัน เดี๋ยวพอฆ่าหัวได้หมีน่าจะมา ตัวนี้มันโหดอยู่แล้วมันโซโล่ได้ พอหมีมาอีกตัวหนึ่งปุ๊บก็ เสกทุกตัวที่ทำได้เลยครับ อันนี้ก็เสกตัวลูกน้องให้ไปกันก่อนนะ คือต้องพึ่ง คือบางทีอ่ะ Uber มันโหดใช่ป่ะแต่มันก็ต้องการลูกน้องให้มาแทงนะครับก็คือลูกน้องอ่ะต้องไปตายแล้ว Uber ก็ทำหน้าที่ให้ยิง โอ้มันเนี่ยอ๋อมันเพิ่งโดนน็อกไปแค่รอบเดียว ตัวขาวมันอึดนะครับ เอาตัวนี้มา มันเขียนว่ายิงลอยผมก็เลยเอามา โย่ ตายไปสักทีดิ เดี๋ยวหมีก็จะมาแล้วแล้วมันจะตบแหลกเลยครับ คือถึงว่าเรายิงก่อนที่คือสมมติว่าเรายิงทันแล้วก็ สมมติว่า หมีมาเรายิงทันหมีมันก็ตายนะครับแต่ว่าที่เหลือของเรามันก็ตายหมดเหมือนกัน แปลกๆแล้วเฮ้ย ก็ว่าทำไมมันไม่มาสักทีเนี่ยแล้วผมก็เสกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไปด้วยนะถ้าเกิดตอนนั้นแบบ เสกมาเกาะตอนแรกผมกำลังกังวลว่าจะเสกมาก่อนดีไหมเพราะมันไม่มา เวฟดีเวฟ จูดนั่น ด้วย ตัวนี้มันดีอยู่นะแต่มันแบบ พื้นที่อะทำให้ damage ศัตรูลดลง เสกมังกรทอง จบแล้ว จบแล้วบ้านเจจบแล้ว จบแล้ว ยิงบ้านมัน ไททันยิงบ้านมันเร็ว ปิดฉากปิดฉาก น่ะ อ๋อตกใจนึกว่า EXP คะแนนคะแนน โอเคก็เพื่อวันได้ไปกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องเพจด้วยครับโอเค bye goodbye เกลือเกลือไหมเกลือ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 นั่นเกลือ โอเค bye goodbye bye.